โอเคครับ ตอนนี้ก็มาที่เซ็นทรัลนะครับ วันนี้เรียกได้ว่ามารับนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ จองมานานแล้วนะครับ ต้องไปจองออนไลน์นี่คนถามหากันหมดแล้วนั่นก็คืออะไรเอ่ย นะครับเฮ้ยเขามีอะไรบิลให้ด้วย อ่ะเขียนให้เลยวางไว้ อันนี้นะครับก็คือ G-Shock นะครับ X Dragon Ball Z นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะฮะโอ้โห อุปกรณ์นะครับ ใบการันตีนะครับเป็นอย่างนี้ในกล่องนะครับผม แล้วดูกล่องเลยฮะ เป็นกล่องแบบพิเศษเลยครับ มีสลักคำว่า G-Shock Dragon Ball Z นะครับ เต็มกล่อง กล่องเป็นแบบนี้นะครับโอ้โห นี่ครับนาฬิกาที่วางอยู่ข้างในครับ เป็นสีส้มนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับ นี่ ทั้งหมดนะครับดูด้านหลัง ของแท้ต้อง CMG นะครับ เป็นของแท้นะครับ ในประเทศไทย มาเดี๋ยวเราลองใส่กันดีกว่าเราถอดนาฬิกาออกก่อน ครับผม ใส่ยัง โอเค นี่ครับ นี่ครับ Dragon Ball Z นะครับ G-Shock นะครับ สุดยอดเลยครับ